ไปค่ะ โอ้ย เป็นเพลี้ยหมดแล้วนี่ เพลี้ยอาละวาดหมดแล้วนี่ เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัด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  เนาะ เนี่ย เพลี้ยอาละวาดดอกไม้หมดเลย เดี๋ยวไปหาที่ศาลานะคะ เผื่อว่ามันหล่นตรงนั้น เวลาเราเอาโทรศัพท์เข้าออกเข้าออกแล้วมันจะหล่น อุ้ย บรรยากาศยามเช้านะคะ ช่างสวยจังเลย บรรยากาศยามเช้ามีหมอก โอ้ ท้องฟ้าสวยจังเลยนะคะ FC โอ้ ดอกไม้ของแม่ดาโตแล้วนะ โตไวเหมือนกันนะเนี่ย เบิ่ง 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 โอ้ โตแล้ว โตแล้ว ดอกไม้ โอ้ ดอกไม้ยามเช้านะคะ สวยจังเลย มีหมอก โอ้ย นี่ นี่ แม่ดาจะเก็บพันธุ์นี้ไว้เยอะๆ นะคะ FC นี่ พันธุ์นี้นะ กลีบมันหนาแล้วก็สวยด้วย เนาะ สีก็สวย กลีบก็สวย แต่ว่าพันธุ์นี้ก็อีกแบบหนึ่งนะ สีม่วง พันธุ์นี้สีม่วง อุ้ย แต่ดอกไม้กลีบมันสวยมากเลยนะ FC เนาะ ถึงจะดูแต่ว่าแม่ดาว่ามันไม่ได้แก่นะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นพวกเพลี้ยหรือว่าพวกแมลงเห็นไหม ที่เวลาเราเปิดไฟแล้วมันไปตอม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 ไฟนั่นแหละค่ะ พวกเพลี้ยพวกแมลงพวกไรพวกนี้เนี่ยมันมาดูดเอาน้ำเลี้ยงของต้นไม้ดอกไม้นะคะ มันก็เลยทำให้เป็นโรคใบด่างนะคะ ความจริงมันไม่ได้แก่นะ โอ้ย นี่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  กลีบสวยเลยนะคะ เดี๋ยวพอแดดอีกก็เก็บได้แล้วนี่ ส่วนดอกที่มันแก่ๆ เนาะ เราก็จะไปหว่านนะคะ อุ้ย สวยมากเลยนะคะ FC ว้าว ยิ่งหน้าหนาวยิ่งจะสวยนะ FC เนาะ แม่นบ่ ถ้าหน้าหนาวนี่จะสวยมากเลยนะ โอ้ย อันนี้เป็นราเลยนะ FC ดูสิ นี่ เป็นเชื้อราเลย โยนทิ้งลงน้ำไป ดูดอกไม้แต่ละกลีบแต่ละดอกมันช่างสวยนะนี่ ทำให้เราจิตใจเราเบิกบาน ชมดอกไม้ยามเช้า สวยเนาะสีเหลืองนี่โดดเด่นมากเลยนะ ยิ่งมีสีขาวสลับ แต่ว่าสีขาวมันเป็นดอกบางๆเนาะ มันน่าจะมีดอกแบบ หลายๆกลีบนะ มันน่าจะมีดอกแบบหลายๆกลีบนะมันจะสวยแล้วก็จะดูโดดเด่น ดีแล้วล่ะ เปิดไฟให้แมลงมันล่อแมลงมันไปเนาะ ล่อให้แมลงมันไป มันจะได้หมดเนาะแมลง มันจะได้ดอกไม้ของเราจะได้สุขภาพดี นี่เห็นไหมที่มันบิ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 นอยู่นี่แหละนี่มันทำให้ นี่เห็นไหมมันตัวเล็กมากนะ แต่ว่าเรามองไม่เห็น แต่ถ้าผ่านกล้องมันจะเห็นอยู่ถ้าเราขยาย มันทำให้ดอกไม้เราใบเหลืองใบด่าง ความจริงดอกไม้เราไม่ได้แก่เลย นี่นี่นี่เอาพันธุ์แบบนี้เนี่ยสีขาวนะ ให้มันมีหลายๆกลีบนะ ส่วนจำปาก็มาชมสวนดอกไม้ด้วย เอ้าทำอะไร ทำอะไร เห็นอะไร โอ้ยมีผีเสื้อ เออ โอ้ย ใบเตยของแม่ดาขึ้นหรือยังเนาะ โอ้ยสงสัยจะต้องได้มาเก็บหญ้าแล้ว อู้ตรงนี้ไม่สวยเลย ตรงนี้ไม่สวยเลยนะคะ FC ไหนไหนไหนโอ้ยทางนี้ ทางนี้เป็นยังไงเนาะทำไมมันไม่สดชื่นเลย ไม่สดชื่นไม่สวยสดงดงามเลย นี่นี่นี่เห็นแล้วนี่สีขาวที่มันมีกลีบหนาๆนี่ สีขาวที่มีกลีบหลายๆนะ แต่ก็มีน้อยมากเลยเนาะ แต่ก็มีน้อยมาก กราบขอบพระคุณนะคะ